สวัสดีครับ พาราไวปัตตานี ขอบคุณพาราไวตรังวันที่ สี่ กรกฎาคม หกห้า ครับ ถ่ายต้นเดิมให้ดูตลอดครับว่า ว่าเป็นยังไงบ้างก็เหมือนเดิมครับ แต่ว่า นานๆใช้พาราไวยิ่งดีจริงๆครับ แล้วก็ครบหนึ่งปีแล้วครับที่ใช้พาราไวมา พาราไวปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครับ แล้วก็มีกรมวิชาการเกษตรรับรองไว้ ว่า เป็นปุ๋ยครับ ใบรับแจ้งเลขที่รศหนึ่งสี่ห้าหกทับสองห้าหกศูนย์ กรมวิชาการเกษตรครับ ว่าปุ๋ยจริงครับ ยิ่งนานยิ่งดีจริงครับพาราไว้นี่สองมีดครับ เสริมเปลือกเร็วแผลบาดหายเร็ว แล้วก็เปลือกนิ่มกรีดง่ายด้วยครับพาราไว้ครับ ใช้เถอะครับพาราไว้ ก็ดูใบครับ ใบก็เหมือนเดิม ไม่กระทบอะไรครับ ยิ่งดีครับ ใบก็เหมือนเดิม ด่งดำด้วยครับ ใช้พาราไว้ต่อเนื่องหนึ่งปีครับ สองมีดครับ อันนี้สองมีด แล้วก็น้ำหนักดีด้วยครับพาราไว้ครับ จากเดิม ที่ยังไม่ได้ใช้ เก้ามีด ได้ยี่สิบกิโลครับ ต้นยางมีหกสิบต้นเองครับ ปัจจุบันนี้ หก หกมีด ได้ ยี่สิบห้ากิโลครับ ถือว่าเยอะครับ แล้วก็น้ำหนักดีด้วยครับ แล้วก็น้ำยางเข้มข้นจริงๆครับกับพาราไว้ ดูครับ เดี๋ยวจะดูให้หนึ่งหยดครับ ดูครับ โอ้ สุดยอดครับ เข้มข้นจริงๆครับ พาราไว้ ยางล้วนๆครับ แล้วก็หยุดไหลก็หยุดไหลปกติครับ ไม่ใช่ว่า ไหลจนถึงพรุ่งนี้ไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นปุ๋ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ